โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม RG อัศวิน Gaming นะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม ROV นะครับ เลนที่ผมเลือกจะเป็นเลน Support Carry นะครับผม อ่า ตัวที่เล่นตอนนั้นก็มันก็จะเล่นเป็น Support แล้วก็ Carry นะครับผม ไม่ว่าจะเราจะได้อะไรนะครับผม อ่า นะครับ ตามนี้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็กดเริ่มเกมเลยนะครับผม รอสักครู่นะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
โอเคนะครับผม เราได้เป็น support นะครับผม โอเค เราก็จะมาเล่นเป็น กิลเดอร์นะครับผม เพราะว่าบางคนก็ออกเป็น
เหลืออีกสิบวินาที
สาย mage นะครับ แต่ผมนี่ออกเป็นสายแทงเลยนะครับผม ของก็มีจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับผม
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
โอเคครับ ของแล้วก็รูนพลังแฝงก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม ตั้งตามได้เลยนะครับผม สำหรับสายแทงนะครับผม กิลเดอร์สายแทงนะครับ โอ้ตอนนั้นก็โดน โอ้ย หมดแต่ภาค
Pardon me and my bulging muscles.
ของชิ้นแรกเราจะออกเป็นของ เอ่อ ของซับก่อนนะครับ ชิ้นแรกชิ้นออกครั้งชิ้นเล็กก่อนนะครับ จะเจอตัวเราก็การเพื่อนการให้เพื่อน อาทำไมไอ้มาเราไม่ไปบนนะ เรามอเป็นไฟเตอร์ไม่ใช่เหรอ มาลอดมาลอดทำไมนายไปอันเนี้ย เราก็ยิงสวนไปนะครับผม อ่า นี่เราก็ของยังไม่ถึกพอนะครับ ประมาณสอง
This needs the Midas touch.
เออประมาณ สามชิ้นขึ้นไปเราก็จะถึกขึ้นนะครับผม แต่ว่านี่ไง มารถ แล้วก็ยิงอัดกำแพงนะครับผม อ๋อ แล้วเราก็เดี๋ยวแป๊บนึง กลับมาหานะ อ๋อ ทำไมไม่มาเราทำไมไม่ไปบนเลยอะ
Bring back the gold standard.
เออ จับไปสวนไปนะครับผม โอเค แล้วก็เดิน พอเราเป็นซับนะครับ แล้วก็เดินตามแครี่ไปนะครับ เราก็มาเจอ โอ้ยไปไหนมาเนี่ยโอเคเอเลนดอร์ เราก็หลีกห่างก่อนนะครับผม เราก็ค่อยๆสตันไว้นะครับหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็เดินออกนะครับ เพราะว่าตอนเริ่มเกมเรายังไม่ถึงพอนะครับแต่พอ ประมาณกลางเกมถึงเหลือเกมนี้ น่าจะเอาเราไม่อยู่นะครับผม
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
มีสองสายนะครับเกลเดอร์มีสายถึก แล้วก็สาย damage นะครับหรือว่า สาย mage sup mage นะครับผม นี่ ปึ๊บปั๊บนี่ แล้วก็ตีคลิปใจนะ ครับ
This needs the Midas touch.
โอเคแล้วก็ ออกเป็น ล้างนะครับผม แล้วแต่ใครจะออกเลย นะครับผม
Bring back the gold standard.
สถานการณ์ในเกมนะครับผม โอเคแล้วก็เดินไป ตรงกลางนะครับ แล้วก็เจอเพื่อนกำลังบวกกันนะครับผม บวกกันได้ไหม แล้วก็เดินไปก็
Does anyone else feel that draft?
แล้ว สตันอุ้ยไม่โดน เก็บ เขาเก็บตุย โอเคเรากัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง อืมมานาก็หมด ยิงถอยคนเคลลี่ ไม่มีใคร ไปบน อะไรเนี่ย ใครไปบน ก็ อันนี้ไงครับเพื่อน มาแล้วไง
This needs the Midas touch.
แต่เขาไม่ไปเลยมาแล้วนะ โอเค ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อน ต้องการเคลลี่กัน ตุยเลยตุยเลย ระวังครับ มารถ
Bring back the gold standard.
แล้วก็ทำ damage กับ กันให้เพื่อนกันให้เพื่อน แล้วก็อุ้ยอุ้ย stun อุ้ยเก็บตุย แล้ว เก็บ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  ถอยก่อนถอยก่อน โอเคถ้ามานาไม่หมดเราก็ ดักไก่อัดขีได้เลยนะเมื่อกี้ จังหวะนี้ไงโอ้โหปาดหนึ่งที่ไม่โดนโอ้โหโอ้โหตายหนึ่ง ตายเรานาเบียนให้เพื่อนนะครับเพราะว่าเราเป็นซับ โอเคเราบล็อกกลับบ้านก่อน ไม่ไหวไม่ไหว โอเคเราไปบอกเพื่อนดีกว่า ทำไม ไม่ เอ๊ะทำไมไม่มีใครบนเลย
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
โอเค ผม เป็นซับนะ โอเคบอกเพื่อนละ โอเคแล้วก็ เคลียร์คลิปให้เพื่อนก่อน
Pardon me and my bulging muscles.
โอเคแล้ว มองที่แผนที่ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่มี ศัตรูฝั่งเขามาก็ เราก็จะดัน ตีป้อมบนเลยนะครับ ปกติ มาลด
Does anyone else feel that draft?
อ่า อะไรอะไรนะ เขาจะมาบนไม่ใช่ไหมอันนี้เราเขาไปเล่นกับเครี่ นี่ก็ตีคอง
This needs the Midas touch.
โดยตีดาร์คสเลเยอร์ช่วย ฟาร์มนะครับผมฟาร์มปลานะครับ โอเคเราก็จะได้ของ สามชิ้นแล้วนะครับผม เออก็ตั้งเคลียร์คลิปทางด้านป้อมนะครับ เพราะเราก็ดูแผนที่ด้วยนะครับว่าศัตรูจะมาอีกไหม ยิง อึบอึบ
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
อึบ เฮ้ยแตก เราได้มาแล้วหนึ่งป้อมนะครับ โอเคเราก็ ไปช่วยเพื่อนก่อน เอ้ย เดี๋ยว โอเคอลิสมาแล้วก็ถอยนะครับ
Pardon me and my bulging muscles.
ฝั่งเขามาแล้วมาเยอะไหมเยอะด้วย จังหวะนี้ เราก็กันให้เพื่อนนะครับ เฮ้ยกันให้เพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย จังหวะนี้โอเคที่เขายิง เคเขายิงยิงไงอลิสตามอลิสตามยังไง ยังไงอลิสตามโอ้โหอลิสใจเย็นอลิสใจเย็นน้อง น้องเตี้ยใจเย็นน้องเตี้ย เออลงเข็มนะครับ โอเคเราดูด เพิ่มเลือดให้เคซี่นะครับผม เคซี่เป็นสองเด้งครับยิงใจเย็น จากนั้นเราก็ยังไง แล้วก็ดูดูดูเคซี่ก็ ไม่ไหวโอ้โห แรงเกิน เออเขา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อาร์ จี อัศวิน Gaming ด้วยนะครับผม
Bring back the gold standard.
สตรีมเกมทุกวันแล้วก็ ลงคลิป วันเว้นวันนะครับผม ขอบคุณมากๆก็อย่ากดติดตามนะครับ โอเคเรามาดูเกมกันต่อ อ่ะ ฝั่งเราก็
This needs the Midas touch.
โอ้โห ตอนนี้ฝั่งเราก็ได้เปรียบนะครับผม เพราะว่าเราพยายามดัน creep สูงๆนะครับผม แล้วก็ฟาร์มป่าให้เยอะๆนะครับผม แล้วก็เคลียร์ creep มากๆ โอเค ยิง ยิง อึอึเจ็บ เจ็บ โอ้ นายนารอด
Anyone else feel that draft?
โอเคป่าเราสวนได้ไหม ได้หนึ่งตัว โอ้โห ตายเลย โอเคทีม อืม ไปแล้ว ถึงจะเสียเปรียบในการเอา
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
Dark Slayer แล้วก็ มังกรนะครับผม เราก็จุ๊บจุ๊บเฮ้ยเคยผลัก แล้วก็นี่นะ จังหวะนี้เราก็ยิง โอเค เราทำ อึ๊บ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 เจ็บด้วยอึ๊บเออโอ้โห นี่ไง อืมเราพยายามแบบว่าทำจังหวะให้เพื่อนนะครับผม ทำจังหวะให้เพื่อนเลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้ฟื้นฟูพลังชีวิตให้มาลอดครับ โอเค
This needs the Midas touch.
เฮ้ยป้อมป้อมนี่มันสวยดีอะอยากได้อะ คิสซี่กำลังดันคลิปมานะครับผม เราพยายามอย่าให้คลิปลอยต่ำนะครับผม ให้สูงๆขึ้นไปนะครับ โอเค โอ้โห อลิสสตันนะ โอเค ป้อม ป้อมนี้มันยังไง วันหมู
Does anyone else feel that draft?
อย่าเข้าไป อย่า อย่าเข้าไป จากไหน อืม อืม คลิปเราเนี่ยไหน โอ้ บัง โอเค ไป โอเค อันนี้ โอ้ ยังไง โอ้ ช่วยได้ไหม นี่ ถอยก่อน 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 อืม อืม มันน่ารอด โอเค เอฟยิง ยังไง ยิง อืม ไม่เป็นไรแม่ เอาเลย เอาไหม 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 เออ อืม หัวเขียวในตำนาน โอ้โห มันน่ารอด โอ้ โอเค มา เอาไว้ ยังไงเพื่อนกำลังบวกกันนะครับผม คริสซี่ ไม่ ไม่นะ โอเคได้หนึ่งคริสซี่
This needs the Midas touch.
อย่า ถอยเพื่อน แล้วก็สตัน โอ้ สตันไม่โดน เอ้ย เอ้ย เอาแล้ว คริสซี่ ถอยก่อน คริสซี่ ถอยก่อน ถอย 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 ถอยก่อนครับ คริสซี่ โอเคเคซี่เราไปเราก็ไปด้วย โอ้โหไม่น่ารอดทั้งคู่ โอเค ฝั่งศัตรูไม่มี ออกรองออกของ ออกขวัญ
Does anyone else feel that draft?
โซโลแล้วก็ ของโซโลนะครับเราก็ ออกเป็น เท้า แทงเลยนะครับผม ยังไงโอ้โหเราก็ มาเจอศัตรูกำลังดัก คิดจะแย่ง อันนี้เราใช่ไหม เอ้ยเพื่อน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  เพื่อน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  ใจเย็นเพื่อน เออนั่นแหละ โอเคตายไปตายไปหนึ่งสองโอเค โอ้โห ตึ๊บ สายนี้ถึงจะถึก damage ก็ไม่แรงนะครับผม ถ้าถ้าอยากแรง
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
ตัว ตัวบางนะครับผมมันจะตัวบางเลยนะครับ โอเคแล้วก็เอาเอาช่วยกันเคลี่ เอาช่วยกันเอาช่วยกันดู ยื้อนั่นแหละใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว มามามา
Pardon me and my bulging muscles.
โอเค แล้วก็เดินหนีนะครับ โอเคฝั่งตรงข้ามจะ ขึ้นบ้านเราโอเคไอแลนดอร์ยังไงแล้วก็ดัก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 โอเคโอเคปากเรามา ทำจังหวะให้เพื่อน สวยนั่นแหละ เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปกลางหน่อยเพื่อน คลิปกลางโอเคเอา ไป ครับก็ นี่ก็ เล่น
Bring back the gold standard.
แบบ ตึงมือนิดนึงนะครับเพราะว่า เล่น ไม่ได้เล่นคิวเดอร์นานนะครับผม โอเคไง จังหวะนี้โอ้โหช่วยเพื่อนก่อน โอเค
Does anyone else feel that draft?
ยิงสวนโอ้โหไม่โดน ไม่โดนนะครับยังไงครับมาเราจะบินไหม อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ล่างนะครับผม หรือว่าอยู่ เลนบนของทีมฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผม
This needs the Midas touch.
จึ๊บ อืม ตามไปหนึ่งดอกยังไงไอแลนดอร์ ยังไงอืมหลุดได้ หลุดได้ก็ยิงได้โอเคยังไงโอ้ยิงโอ้ผิวมากไอแลนดอร์ผิวมากยังไงไม่ตายอืมสตันมามามาเคลลี่เขา เคลลี่เคลลี่ โอเคยังไงอลิสยังไงไงสตันในนี้โอเค อืมจังหวะเมื่อกี้ มานาก็หมดไวเกิน อ๋อเล่นสายนี้ ถึงจะถึก แต่ไม่แรงแล้วก็มานาหมดหมดไวมากนะครับ เล่นสายนี้ โอเคยังไงแล้วก็วาร์ปโชว์กลับบ้านโอเค ชุบพิว โอเคอลิสจะตอนไหม ยังไงโอ้ยเห็นแล้ว ยังไงโอ้โหโอ้โห
Hmm, note to self, golden armor is stupidly heavy.
โอ้เราจะรอดไหม อืม อืม โอ้โหช่วยไอ้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ถอยก่อน เพื่อนสู้ไม่ได้ระวังด้วย โอเคแล้วก็วาร์ปกลับบ้านนะครับ ส่วนนี้มานาก็จะหมดไวนิดนึง ไม่นิดนึงหรอกมากเลย โอเคแล้วก็กลับฐานมาวาร์ปกลับ บ้านแล้ว ก็
Bring back the gold standard.
เพิ่มเลือดนะครับผม เห็นไหมเลือดเราก็จะถึกขึ้นนะครับ อ่า เอ้า เวอร์เฉย เออสตันหนึ่งดอกอลิส ได้ข่าวว่าปรับใหม่แล้วอลิส
Does anyone else feel that draft?
อาลิสน้อยโอเค โอเคเดินช้าจัง ตัวเราที่เดินช้าจังเลย มาคำว่าอยู่คำว่าอยู่ ยังไงตียังไง ยังไง ยังไงเพื่อนยังไงถอยก่อนถอยก่อนไม่ไหวไม่ไหว ตัวนี้ยังไงยังไงโอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นจังหวะนี้เราก็คิดหนึ่งสองสามโอเค ตึ๊บอืม หนึ่งเออ ฮ่า ขอบขอบคุณมาก โอเคชิ้นสุดท้ายเราก็จะออกเป็น อ่าเกาะเด้งเลือดนะครับผม ชิ้น
This needs the Midas touch.
ชิ้นนี้จะทำให้เราเลือดเด้งนะครับผม เวลา ไม่ไอ้นี่ศัตรูนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บเราจะเจอนาตา นาตายาโอ้โห นาตายา หัวเขียวในตำนาน อืมกับปากกัดของเขา นะครับ นี่ เป็นไง ใจเย็นๆเออ โอเคยังไงครับวันนี้ ยังไง ยังไง อืมสตาร์ทเป็นหนึ่งที่ เรามาเอาป้อมกลางก่อน เอาป้อมกลางก่อนเร็วเร็วเร็วยังไง โอ้โหผักชีผักอย่าใจเย็นน้องน้องกิน ชียังไงโอ้ แทงอยู่ก็ตีอือ ยังไงเราก็จบไหมยังไง ตอนนี้แหละบวกกันโอ้โหปนมันเก่งดีโอ้โห เม็ดเอลไปเราตายยังไง โอ้โหเราอึดอยู่อึดอยู่ เราพยายามเราพยายามกันเคลี่ไว้ แล้วก็เมียไว้โอเคไม่ตาย โอเคยิงอยู่ยิงอยู่แล้วก็ อันติ อันติใส่อันติใส่ โอเคเด้งดึงโอเคยิง โอเค โอเคยิง โอเค ยิง แล้วก็ยิงป้อม จากนั้นก็ยิงป้อมเลย โอเคยิงยิง ยิงเอซูยิงเออนั่นแหละนั่นแหละโอเคจบลงเรียบร้อยนะครับโอเคครับเราก็เกมนี้เราก็ชนะไปนะจ๊ะ วิน โอเคก็ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เอ็ม วี พี ตอนนี้ก็จะเป็นเอลสุนะจ๊ะ นะครับนะจ๊ะครับ โอเคแล้วก็ ช่วย ยี่สิบสอง ตุยสามตัว แล้วก็ตุยหนึ่งตัวนะครับผมเรา เราทำให้เขาตุยฝั่งตรงข้ามตุยหนึ่งตัวครับ
รับทราบพลซุ่มยิงประจำตำแหน่ง
โอเค เอ็ม วี พี ฝั่งแล้วก็เอลสุนะครับผม โอเคก็จบประมาณเท่านี้นะครับผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม